คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง และความเพลิดเพลินของคนที่ชื่นชอบในการเล่นเกมสล็อตเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปทำตาม ขอเน้นดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น โอเค ไปมันกันเลย go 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 go
โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับมานะฮะในเกมแปะครับวันที่ 28 ฮะไม่พูดเยอะครับจัดเลยแล้วกันเบ็ดละ10ซื้อที่500ไปนะครับดูซิว่าวันนี้ผมจะรอดหรือไม่นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่ามาลุ้นกันนะครับถ้าผมหมุนสุดได้สักตัวหนึ่งอาจจะมีแตกให้เพื่อนๆได้เห็นแน่นอนนะเพื่อนๆอ่ะมาในช่วงเวลานะครับ 11:37 นะฮะ บันเทิงหรือเปล่าเดี๋ยวดู เน้นๆเลยบอกเลยนะครับจังหวะนี้อะไรก็ได้นะครับไม่ใช่อะไรก็ยอม นะครับ10หมุนมา ยังได้อยู่เหรอวะ เฮ้ย นั่นไงอีกแบน เหลืออยู่500ด้วย มาอีกเปิดหนึ่งครับ สวย นะครับสวยแล้วนะฮะไปคราวนี้นะครับผมจะเล่นตัวคูณให้สุดเลยนะครับจะขอสักหมุนนะครับสัก10หนึ่งสัก10พอนะครับ แต่เน้นตัวคูณนะครับ ดูดิเอาเข้ามาพันนะจะรอดสักกรีน้ำมาจะถึง 100% ได้หรือเปล่า นะครับ ข้างล่างเหลือ3เปิดเท่านั้นครับ สวยครับ สวยครับเพื่อนๆแน่นอน โอ้โหการันตีว่าโดนใจครับ ไปครับเพื่อนๆ เฟี้ยวเลยว่ะ เฟี้ยวเลยว่ะเพื่อนๆ โอเค แน่นอนว่ะ โอเคมาครับบางๆกันก่อนครับยังเหลืออีก7หมุนนะครับแต่ว่าตัวคูณเราสุดครับ ถ้ามีของหนักนะครับอาจจะรอดเลยก็ว่าได้นะครับ หรือว่าถ้าเจอแปะนอนนะครับเพื่อนๆรับรองว่ารอดชัวร์นะครับ เรียบร้อยครับแปะนอนนี่ไงมากระตา 1,800 นะครับจบเจ้าไม่เล้าหรือครับเพื่อนๆมาแล้วครับ 100% ครับยังเหลืออีก4หมุนด้วยซ้ำมาเพื่อนๆเอาแล้วไง เอาแล้วไงบอกแล้วไงเอาแล้วไง นะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับเพื่อนๆเป็นไปได้แน่นอนครับ เขาเรียกว่าจัดให้เด็กมันดูครับเพื่อนๆไปต่อครับ สวย ไปต่อแน่นอน 3,000 แล้วแน่นอนครับ อีก3เปิดเว้ย มา ดูดิจะติดอะไรยังไงนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆไปกันต่อครับ โถ่ไอ้แบน <laughs> คิดว่าได้ตั้ง 5,000 3,200 นะครับใน2เปิดครับเปิดแรกว่าวไปนะครับเพราะว่านี่ bet ละ10ครับเพื่อนๆซื้อไปที่ฟิลิปปินส์นะครับที่500เท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับแตกมา 3,200 นะครับบวกอยู่ที่ 2,200 นะครับในระยะเวลาไม่ถึง10นาทีนะครับในเกมนี้ครับเพื่อนๆแปะ PG นะครับยังเป็นเกมที่น่าเล่นครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับไม่ควรรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างแปะไว้ครบถ้วนแล้ววันนี้คงต้องลากันไปก่อนเพราะบวกทะลุ 100% ครับเลิกแยกย้ายอีเบนต้องเลิกให้เป็นนะจ๊ะและจะรวย